อือหือ น่าโอเคมาก สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังผมวันนี้ขออนุญาตส่งงานกันตอนเย็นๆหน่อยเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยสำหรับห้องนี้กับรถสีนี้เนี่ยมันก็จะมองอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าความเงาเนี่ยสีดำเนี่ยกับห้องสีขาวมันก็จะไม่เห็นข้างนอกมันมันจะสว่างมันจะผิดแสงให้หมดนะฮะ เหตุผลที่มาส่งไลฟ์สดตอนนี้นะครับอันดับสองเลยเดี๋ยวตอนกลางวันในพรุ่งนี้ค่อยมาไลฟ์สดกลางแดดอีกครั้งหนึ่งแต่อยากจะให้ดูกันในห้องก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเพิ่งเสร็จกันหมาดๆเลย ก็อยากจะให้เห็นว่าสำหรับรถสีดำนะฮะ ความเงาตอนกลางคืนถ้าเวลามันโดนแสงมันจะสวยขนาดไหนนี่ครับอย่างที่ผมเห็นนะอย่างที่คุณเห็นทุกคนนะบอกเลยว่าเงาสะใจมากๆครับนี่ครับกับรถ Harley Davidson คันนี้เป็น Road Glide นะฮะสีดำสนิทเลยทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งหนึ่งสี่ด้วยก็คือเครื่องค่อนข้างใหญ่แล้ว พันแปดร้อยเกือบพันเก้าร้อยซีซีนะโอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาให้ดูกันข้างหลังก่อนจะได้เห็นกันความเงากันชัดๆเนาะสำหรับ <laughs> คันนี้นะฮะ Harley Davidson Road Glide นะครับ โคตรดำนะฮะโคตรเงาอันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับ ให้ความไว้วางใจกันอีกครั้งแล้วรอบที่สองนั่นเองพามาดูนะครับทุกๆส่วนทุกๆจุดนะครับที่ผมใส่ไฟสีเหลืองไว้เนี่ยจะได้เห็นนะครับว่าในส่วนของที่เราขัดเนี่ยมันจะไม่มีสวิลเหลือแล้วและสำหรับรถสีดำปีอย่างนี้นะเนี่ยผมเรียกว่าดำปีนะไม่มีผลึกเมทัลลิกหลงเหลือไว้เลยนะครับเท่ากับสีรุ่นนี้จะค่อนข้างนิ่มนะครับคันนี้เลยเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene นะฮะซึ่งจะบอกว่า step นี้นะครับ ตอบสนอง ให้กับรถสีดำมากๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถ Harley Davidson จะบอกได้เลยว่ามีความ ตอบสนองเขาเรียกว่าดีดีกับรถสีดำมากๆเพราะมันหนึ่งเรื่องดูแลรักษาเนี่ยง่ายมากสองความแข็งของเขาเนี่ยมากกว่าเซรามิกแล้วจะบอกว่า เซรามิกยังไม่แข็งอีกเหรอ จะบอกว่าตัวนี้แข็งกว่าจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ดีเหรอตัวนี้ดีกว่าครับสำหรับสีดำนะตอบโจทย์มากๆนะครับคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณสองวันถึงสามวันนะครับขัดทุกส่วนที่เห็นนะฮะถอดกระเป๋าออกมาก่อนนะครับขัดใต้เบาะขัดใต้บังโคลนทุกอย่าง ออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับสำหรับ Harley Davidson เนี่ย รถยิ่งเงา ยิ่งดูดีมีเสน่ห์นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของมากๆเลยนะฮะนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะฮะใช้เวลาในการทำปกติ Harley Davidson ของร้านเราเนี่ยทำอยู่แล้ว สามถึงห้า วันนะถ้าเป็นตัว Super Coat มีห้าวันแน่นอนอันนี้เป็น Alpha Graphene ก็ทำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่มาคันนี้ค่อนข้างรถใหม่นะครับมีของแต่งมานิดหน่อยนะครับอ่า สวยงามมากครับอันนี้กองเปลือยเพิ่งใส่มาเลยนะเพิ่งใส่มาเสร็จก็มาที่ร้านเลยแล้วก็ท่ออดูท่อสวยไหมไหม้กำลังดีสวยมากแต่ว่าตรงส่วนที่เป็นท่อเราไม่ได้เคลือบให้นะฮะหลายๆคนถามว่าเคลือบท่อได้ไหมเคลือบได้ครับแต่ว่าไม่มีประโยชน์ โดยความร้อนขนาดนี้ไอสารเคมีที่เราเคลือบไว้ก็ไหม้อยู่ดีนะครับเรื่องที่จริงให้มันไม่ไหม้อย่างเงี้ยมันดูสวยงามมากๆครับมันดูดิบนี่นะเห็นไหมสีมันโอเคเลยอ่ะอันนี้สีสีมันไหม้ของท่อนะใครที่เป็นรถรุ่นนี้อยากจะมีแนวการแต่งก็ลองมาดูคันนี้ได้คันนี้มีส่วนที่มาแต่งก็คือในส่วนของท่อมีกรองนะฮะมีเบาะ เบาะ แล้วก็มีแฮนด์ยกนะครับรวมถึงตัวน่าจะเป็นตัวไม้ด้วยมั้งหน้ากากไม้ก็เป็น เอล เอส ก็ของแต่งหูกระจกหูกระจกแต่งแน่นอน นะครับมีมามีแฮนด์ยกแฮนด์ยกด้วย ตัวนี้ อ่ามีอะไรกว่า ไม่น่าจะมีแล้วนะครับก็ ไม่แน่ใจนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับใครที่รู้นะครับก็บอกด้วยแล้วกัน นะครับคันนี้สวยจริงๆต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ มิกกี้เสกรถสวยขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับที่ให้ความไว้วางใจครับมิกกี้เสกรถสวยมาเป็นผู้ เคลือบแก้วรถคันนี้นะครับกันอีกหนึ่งคันเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าก็เคยเคลือบมาแล้วนะครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ